เรื่องย่อละคร ฝ้ายแกมแพร หญิงสาวสวยและหนุ่มหล่อ สองคนพบกันบนเครื่องบิน เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ทั้งสองแต่งตัวแบบชนชั้นสูง มาผู้ดี เหมือนคนมีการศึกษากันทั้งคู่ เมื่อได้พูดคุยถูกคอกัน ทั้งเรื่องกิน เที่ยว อ่านหนังสือ ประสบการณ์ชีวิต เหมือนเป็นคนอยู่ในชนชั้นเดียวกัน ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอชื่อ ทิพยางค์ ดิษการ ในขณะที่ฝ่ายชายก็บอกว่าเขาชื่อ ธงฉาน วันประกาศ ต่างคนต่างประทับใจซึ่งกันและกัน เพราะจากชื่อที่แนะนำตัวกันมานั้น เป็นลูกมหาเศรษฐีชั้นนำของเมืองไทยทั้งคู่ แต่ความจริงแล้วทั้งสองต่างโกหกใส่กัน จารวี คือชื่อจริงของฝ่ายหญิงที่เป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ทอแสงดิษการ เศรษฐินีม่ายรับเลี้ยงไว้ตั้งแต่อายุแปดขวบ ทอแสงเลี้ยงจารวีไว้เป็นพี่เลี้ยงของทิพยางค์ ลูกสาวคนเดียวของเธอ จารวีเป็นพี่เลี้ยงที่ทำได้ทุกอย่างที่สั่งการ แถมยังเรียนหนังสือเก่ง ฉลาดสวย ตรงข้ามกับทิพยางค์ที่ไม่สนใจเรื่องใดๆในชีวิต เพราะเธอมีเงินมีความสบายในการใช้ชีวิต ไม่ต้องดิ้นรนใดๆทุกอย่างล้วนมีจารวีจัดการให้ทุกอย่าง จารวีรอบรู้ไปหมดว่าสังคมชั้นสูงกินอยู่และแต่งตัวอย่างไร ประกอบกับความสวยจึงทำให้จารวีเหมือนหญิงสาวลูกเศรษฐีในสังคมชั้นสูงจริงๆ ในขณะที่ฝ่ายชายคือ ธมนัย อดีตเด็กชายกำพร้าที่ทวัฒน์วันประกาศ นักธุรกิจใหญ่ของประเทศเก็บมาเลี้ยงไว้ เพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงของธงฉาน ลูกชายคนเดียวที่ไม่เอาถ่าน ธมนัยเป็นมือขวาของทวัฒน์ในการทำธุรกิจทุกอย่าง ได้เรียนรู้จากสังคมชั้นสูงมากมาย จารวีกับธมนัยต่างหลอกอ้างชื่อลูกเจ้านายกันทั้งคู่ เพราะเป็นความใฝ่ฝันที่หวังจะสลัดจากฐานะต้อยต่ำของตนเองไปมีอนาคตที่ดีกว่า แต่เมื่อความลับแตกทั้งคู่ต่างรู้สถานะที่แท้จริงของแต่ละคน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแผนการยกฐานะตนเอง เมื่อจารวีและธมนัยตกลงร่วมมือกัน เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากชีวิตเดิมๆที่เป็นอยู่ โดยธมนัยจะช่วยให้จารวีได้แต่งงานกับธงฉาน ส่วนจารวีก็จะช่วยให้ธมนัยแต่งงานกับทิพยางค์เช่นกัน แผนการเปลี่ยนชีวิตของจารวีและธมนัยจะสำเร็จหรือไม่ ตามดูได้ในละครฝ้ายแกมแพร ทุกวันพุธพฤหัสบดี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ทางช่อง gmmยี่สิบห้า